ในที่สุดนะครับผม IGAGURI ของเราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ร้าน Bubble Shop ไก่ตันกุ้งคุ้มเริ่มต้นแค่ สิบ บาท บริการกด game pass map ดังๆ แค่พิมพ์ชื่อ ไอ ดี Roblox หรือถ้าอยากอัพเวลไวๆหาไอเทม map บล็อกฟุต และ map Fish พร้อมบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ปลอดภัยส่งของไว บริการครบจบในที่เดียว แวะดูก่อนที่ลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลย
มา ก็อยู่ในสไตล์ระดับ epic นะครับผม อ่ะ อยู่ในสไตล์ระดับ epic นะตัวนี้ มาพร้อมกับโฟใหม่ด้วยนะครับผม เป็นโฟของ IGAGURI เองนะ จะเป็นโฟ Buddha Blessing นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกัน โอเค มาเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มดูว่ามันจะได้หรือเปล่า มันต้องสุ่มแบบ spin ธรรมดาเว้ย ลองดูดิ คุณต้องการที่จะเอาคิงออกหรือไม่ ใช่ครับ เล่นเบื่อแล้วราชา เอาได้ชิโดเฉย อะไรวะ มาถึงกูได้ชิโด อิซากิว่ะ ชิกิริ เฮ้ย ได้โรเลนโซ่ว่ะ อะไรวะเนี่ย กูได้โรเลนโซ่ได้ไงน้อง ฮะ เอา เอา อะไรวะ เอาเมื่อกี้กูไม่ได้กด spin นะ แต่ทำไมมันเปลี่ยนเป็น IGAGURI อะไรวะ เอาโรเลนโซ่กูหาย เอาโรเลนโซ่กูหาย กูได้ IGAGURI ว่ะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย เอาเดี๋ยวเอาไปเล่นเอาไปเล่นดูเขย่าสองสามทีเองว่ะ ง่ายจังวะ มาดูโฟนะทีนี้ โฟก็จะเป็น Buddha Blessing นะครับผม จะได้หรือเปล่าวะ spin มียี่สิบสาม spin ว่ะ Demon Wing Monster Genius King อ่ะ มา โอเค ได้แล้ว เพิ่มความเร็วในการวิ่งแล้วก็เพิ่มความแรงในการยิง มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะ ankle break ศัตรู โดยที่เราไม่ต้อง dribble not use dribble ก็คือเราไม่ได้ dribble อ่ะ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่กูว่าทางที่ดีก็คือ dribble เถอะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ช่วยอะไร <laughs> หนึ่งในสี่อ่ะ ไปเล่นไปเล่น <laughs> เนี่ยมันมีของมาใหม่ด้วยดิ เป็นโก เป็นเอฟเฟกโกนะครับ เอเอฟเฟกโกสุดหล่อเท่ แล้วก็ท่า emote อาเมตาพุทธนะครับผมเนี่ย อาเมตาพุทธเนวาน่า แล้วก็ cosmetic ออร่า แล้วก็มี player card อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าใส่ไม่ได้แสดงว่าบองไมโลเป็นเกย์สามสองหนึ่งไป Broken จบแล้วชีวิตพวกมึงอะแสดงว่าบอกไมโลเป็นเกย์จริงๆ <laughs> หนึ่งจุดแปด เอ็ม ใส่เครื่องหมายตกใจด้วย อ่า ลองดูดิ bro เฮ้ย เอาได้นะ คนนี้ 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 ใส่ตามพี่ใส่ตามพี่ ใส่ตามพี่ โบะอ่า lucky spin ห้าอัน อันนี้โค้ดที่สาม โบะอ่า ได้ lucky spin
อย่าลืมนะครับผมถ้าน้องมองหา game pass map Blue Lock Rivals แนะนำร้าน Bubble Shop ได้เลยครับ game pass เสี่ยงทำประตู เริ่มต้นที่ สามสิบ บาท แวะดูก่อนลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลย
เอาเดี๋ยว ทำไมมันเป็นของทำไมมันเป็นของคิงอ่ะทำไมมันเป็นของคิงวะ เดี๋ยว skill กดไม่ได้วะกูโดนเกรียน <laughs> ability หนึ่ง ability สอง <laughs> อะไรวะเนี่ย มา skill C มันจะเป็นการกระแทกนะ กระโดดแล้วก็ skill C ได้ ลูกมันตั้งพื้นได้เลยเว้ย เดี๋ยวปรับ cooldown ก่อน นี่ <laughs> นี่เห็นไหมเฮ้ย มันแรงอยู่นะ ระยะนี้นะ โอ้ย อะไรวะโดดไม่ถึง โบ๊ะ เอา <laughs> นี่แหละ อย่าทำอย่าทำนะท่านี้ เอา skill C ไปตัดบอลดีกว่าเนาะเนี่ยมันยิงได้นะ มันยิงแบบแบบนี้ได้นะ แต่ว่ามันเบาอ่ะ หยอย อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าเห็นไหมมันจะเป็นผลักแล้วก็แย่งบอลมานะครับผม skill C อ่านี่ ผลักแล้วก็แย่งบอล แต่ว่าเราก็จะแบบโดน knock back ด้วย คล้ายๆว่าเราก็เอียงล้มด้วย อ่า นี่ dribble dribble นะครับผม ส่วน skill V จะเป็น skill ส่ง แล้วก็ skill V ส่ง awake ดูนะ awake ลองกดแบบไม่มีบอลดิ กดไม่มีบอลไม่ได้ ต้องกดแบบมีบอลนะครับ มาแล้วว่ะ ฉันหวังว่าจะช่วยนายได้นะ Ultimate Form อ่า ดามะเชน ดามะเชน skill C ต้องมีศัตรูด้วย ไอ้ skill V เป็น skill ส่งนะ ส่วน skill B ล่ะ ต้องมีศัตรูว่ะน้อง skill C ทำอะไรได้ เตะตัดขาเหรอ ทำฟาวเหรอ อ้าวทำฟาวแล้วเขาล้มนะ แต่เราได้บอลนะ อ่าไปอีกทีอีกที สามสองหนึ่ง skill C แย่งบอลครับผม นี่โดดมาเตะตัดขา นี่ อ่า สกัดบอลนะครับผม เราได้บอลนะ <laughs> ส่วนเขาก็ล้มไปว่ะ skill B ล่ะ skill B เฮ้ย ใช้ไม่ได้ว่ะ เหมือนเป็น skill ยิงหรือเปล่า ต้องมีบอลนะครับ มาแล้ว อืออ่าไปตามพุทธ อือหือสกัดล้มเฉยๆขอร้องเถอะ สกัดล้มเฉยๆเนี่ยนะ ใช่เหรอ skill มึง ulti มึงสกัดล้มเฉยๆเนี่ยนะ skill B What the hell ทำเพื่ออะไร ทำไมไม่ยิงอ่ะ อ่ามิตาพูด หล่นลงไป ไอ้ห่าสกัดบอลเฉยๆเดี๋ยวพี่จะทดสอบโฟให้ดูเดี๋ยวพี่จะลองเปิดโฟแล้วก็เสียบดูนะ มันบอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยวพี่ลองเสียบดู เอาเสียบไม่ได้ว่ะ สองครั้งไอ้เหี้ยเสียบสองครั้งได้สองครั้ง ครั้งที่สาม อ่า ครั้งนี้ ankle break ได้ อีกที อ่าติดว่ะติดสองรอบติด อีกทีดิ เอาไม่ได้ว่ะ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปิดโฟแล้วยืนอยู่เฉยๆอะแล้วมันจะ ankle break อ่านี่ติดว่ะ ห้าสิบ ห้าสิบนะ ก็ไม่ก็ดีนิดนึงอ่ะพี่ว่าดีนิดนึงอ่ะเป็น passive เลยช่วยได้นิดนึงแต่ว่าไม่เสี่ยงดีกว่าวะเดี๋ยวกลัวเสียบอลทางที่ดีก็ dribble ดีกว่า dribble เอาดีกว่า ก็บอกว่าวิ่งเร็วนิดนึงนะวิ่งเร็วนิดนึงแล้วก็บวกยิงเร็วเอ้ยบวกยิงแรงลองยิงดูดิ ก็ถือว่าแรงใช้ได้ ก็ถือว่าแรงนะแรงนิดนึงประมาณนี้แหละส่วนโฟนะครับผม ยิงมุมนี้เข้าไหม เข้าอยู่ skill C สามารถใช้สกัดบอลสกัดบอล skill C แล้วก็ส่งบอล skill V ครับไม่มี skill ยิงนะตัวนี้ไม่ใช่ striker อันดับหนึ่งทำให้ศัตรู เนี่ยเห็นไหมแย่งบอล <laughs> แล้วก็ skill V ส่ง เชี่ย <laughs> ส่งเป็นแบบตัวตัดบอลเป็นตัวตัดบอลแล้วก็ส่งบอลเอาเดี๋ยวพี่จะลองสกัดบอลดู นี่กูโดดโขกเลยเหมือนจะโดดโขกนะเมื่อกี้ เพราะว่าตัวเรามันกระเด็นอยู่สวย เออกูส่งไปไหนวะกูส่งกลับหลังได้ด้วยเหรอส่งกลับหลังได้ด้วยเหรอ เฮ้ย อ้าวได้บอลเฉย ส่งไปกลางประตู ยิง โบ๊ะโอ้โหเรียบร้อยสวย ได้ assist ด้วย โอ้ตัวตัดบอลและส่งบอลดีนะตัวเนี้ย ทำเป็นเล่นไป ซาเอะยังทำไม่ได้นะพี่บอกให้ ซาเอะมัน skill มันผลักไงอันนี้มัน skill แบบดูดบอลได้ skill C เดี๋ยวลองดู ไปน้องไป โอ้โหไม่ทัน โอ้เซฟได้สวย ไปเลย ส่งบอลเอา เออขอหักไปถ้าส่งมันแปลกๆว่ะ <laughs> เหมือนแอนิเมชันไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยโอ้ยไม่เข้าให้กองหน้ากูแปลกๆแล้วเนาะ เอ้าโดนสกัด อุตส่าห์ได้บอลแล้วนะเมื่อกี้ สวย มาแล้วครับผมอ้าวเพื่อนโอ้โหเพื่อนเสียบโหดมากว่ะเสียบจังหวะดี อะไรครับผม อ้าว ยิงไหมลูกนี้โอ้โหคนเยอะว่ะเชี่ยยิงติดอีกแล้วอุ้ยประตูมันเหนียวยังวะ ไปน้องไป กดโฟ กดโฟแล้วส่ง เฮ้ยเอา <laughs> อะไรวะ เฮ้ยมึงมาทำกูทำไมนี่ ไหนละบอลโอ้ยอยู่นู่นว่ะ ทำไมมันส่งอย่างนั้นว่าหมุนติ้ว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 แล้วไปเข้าเท้าศัตรูเฉย มันไม่ใช่ perfect pass นะ มันเป็นสุ่มๆยังไงไม่รู้